Merry Christmas ค่ะ เมื่อวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา เราได้มีงาน Christmas of Love ที่จัดโดยชมรมคริสเตียน rmutto โดยในงานนี้ชมรมของเรานะคะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนพี่น้องนักศึกษา รวมไปถึงคริสตจักรศรีราชา คริสตจักรพันธสัญญาชลบุรี คริสตจักรแห่งพระบัญชา มาร่วมเป็นพระพรในการแจกอาหาร ขนม และทำกิจกรรมให้กับพวกเราชาวมทรตะวันออก ในกิจกรรมเรามีเกมเหยียบโป่ง ทำสร้อย ดี ไอ วาย เกมบิงโก แจกน้ำเฉาก๊วย แจกป๊อปคอร์น แจกขนมบราวนี่ และหนังสือดีๆให้กับพวกเราชาวมทรตะวันออก
ดีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีเลย ก็อยากให้มี หลาย ๆ ปีต่อๆกันไปเรื่อย ๆ เลยอะค่ะ
Let sins and sorrows grow, no thorns infest the ground.
และในช่วงท้ายของงานเราได้มีการรวมกลุ่มเป็นวงกลมร้องเพลงคริสต์มาสด้วยกันค่ะ Merry Christmas ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
ประกายแจ่มฟ้า เป็นสัญญาแน่นอน
ครับทุกคนยกตามได้เลยนะครับ ยกตามจังหวะได้ครับ
หัวใจสดชื่นเชิญพี่น้องมาละลื่นให้คืนแรงใจสุขล้นขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ อยู่เพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าทั้งดวงใจ และฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์รวมรอง บริสุทธิ์สิ่งทรงสร้างรวมรอง บริสุทธิ์ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆและฟื้นทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู
Merry Christmas ครับ ขอให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเยซูเป็นความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดีใจมากนะครับที่ได้เห็นทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความประทับใจกันภายในงานวันคริสต์มาส ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ
Merry Christmas ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
Nature sing, Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ.